เช้าวันที่2ที่ดานังนะครับ วันนี้เรามีแผนที่จะมาเที่ยววัดหลินอิงนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ประจำดานังนะครับ ที่มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อยู่ที่หน้าเขานะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับจะช่วยปกปักรักษาเมืองดานังนะครับ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทางทะเลตลอดมานะครับ
มาถึงแล้วดานังเฮ้ ก็บรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายมากนะครับ สุดยอดมากครับ ใครที่มาที่เวียดนามครับที่ดานังคือต้องมาไหว้ขอพรนะครับ ใครที่พลาดแล้วแสดงว่ามาไม่ถึงเมืองดานังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ บน ของเจ้าแม่กวนอิมครับเดี๋ยวเจอกันครับ ดีครับ โอ้จนกว่าจะมาถึงเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดด้านหน้าของ เขาเรียกว่าของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้โอ้ใหญ่โตมากเลยนะครับ ตอนนี้คนวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ คนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรา มาไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บภาพสวยๆงามๆไปฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับโอเค
ก็โอเคครับหลังจากที่เราถ่ายทำแล้วก็ไหว้สักการะ วัดหลินอิงนะครับเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดที่ดานังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่เรือกระด้งนะครับ bamboo basket แล้วก็ฮอยอันกันต่อนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมกันต่อได้เลยนะครับ
นี่นะครับก็คือสะพานมังกรของเมืองดานังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวของรูป ปั้นมังกรที่จะ พ่นน้ำเหมือนกันครับ เดี๋ยวน่าจะมีเวลาของการพ่นน้ำนะครับ
ช่วงเย็นพี่ช่วงเย็น
เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ
มังกรพ่นไฟช่วงหัวค่ำครับพี่
มังกรพ่นไฟก็จะเป็นช่วงค่ำนะครับ หน้ามังกรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมีโอกาสเดี๋ยวเราเข้ามาดูตอนเย็นอีกทีนึงครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเฝอหงนะครับ ร้านดังของประจำเมืองดานังนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เราจะดูว่าความแตกต่างของเฝอที่เป็น original กับเฝอที่เราเคยกินจะมีรสชาติที่แตกต่างกันอย่างไรครับ ไปลองชิมกันเลยครับผม ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มานั่งอยู่ที่ร้านของ
เฝอหง
เฝอหงนะครับ ของที่ดานังนะเป็นร้าน signature ของที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับมีเฝอนะครับที่เป็นเส้นที่ แตกต่างนะครับ ดู แบบ เป็นเส้นใหญ่กว่าปกติครับ อร่อยดีนะครับ ลองชิมนะครับ น้ำซุปอร่อยหอมมาก แล้วก็เราก็จะมีเครื่องเคียงที่เขาให้กินด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวของปาท่องโก๋นะครับ เอาไว้กินกับตัวเฝอนะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นตัวของกุ้งชุบแป้งทอดนะครับ ที่จะเป็น signature ของที่นี่นะครับ พร้อมกับตัวหมูกรอบกับตัวของเส้น คล้ายๆเส้นของ เขาเรียกว่าเหมือนหม้อปากหม้อครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงครับ ที่เป็นพวกดองนะครับ ที่จะเป็นตัวเพิ่มรสชาติให้ทางเรานะครับ เนี่ยที่สำคัญครับจุดไคลแม็กซ์ครับ
ปรุงเป็นสีนั้นเลยเหรอ
น้ำ ที่นี่ครับ น้ำชาอร่อยมากครับ
ใส่อะไรเข้าไปบ้างอะ
เย็นนะครับ ชื่นใจครับ เดี๋ยวใครมาครับ ก็ต้องลองมาชิมดูนะครับ อร่อยครับ แซ่บไหลเด้อ ลุยแล้วครับผม มา มา เยี่ยมแซ่บไหล แซ่บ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 เรามาถึงที่ตัวดานังของเวียดนามแล้วนะครับ ก็ขาดไปไม่ได้เลยครับ เราต้องมากินเขาเรียกว่ากาแฟหยอดครับ ซึ่งจะเป็น signature ของที่เวียดนามเราเองนะครับ เราดูนะครับ โอเคครับ หลังจากที่
ไปเที่ยวกันมา
เราไปเที่ยวกันมาครับ ประมาณ 30 นาทีครับ ก็ได้อยู่ประมาณค่อนแก้วนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับเปรมเราอยากกินตอนนี้คืออยากกินใจจะขาดแล้วเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติเราจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับ ลองชิมก่อน
เราจะต้องยกอย่างนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็รอเทไปเลยแล้วกันเนาะ ว้าวสีโคตรเข้มนะครับ สีดำมากครับ
เหมือนโอเลี้ยงบ้านเราไหมพี่
เหมือนโอเลี้ยงบ้านเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ ว่ามัน ตัวของรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ครับคนๆนิดนึงครับ ลองชิมดูนะครับ จะได้รสชาติ
ซื้อซื้อ เป็นไงพี่
บอกรุ่นแบบ
กินวันนี้
กินวันนี้นอนเมื่อลืนเลยครับผม
นอนเมื่อลืน
คืนนี้หลับไหมครับพี่
คืนนี้ไม่น่าหลับครับ เราจะไปร้านไหนต่อดีครับ
โอเคครับพี่
<laughs> ขณะยังไม่นอนแล้วอ๋อแต่ถือว่าครับ อันนี้คือรสชาติเขาเนี่ย มันจะแตกต่างจากที่ไทยอยู่นะครับ เพราะว่าตัวของ กาแฟที่เราทานเข้าไป มันจะมีเหมือนมีเป็นนม ผสมเข้ามาอยู่นะครับ มันจะออกเหมือนมีนมออกมา คือขมอยู่แต่ว่าไม่ขมมาก แต่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเราคือจะแบบขมแบบ ขมเข้าคอเลยครับ ขมแบบเต็มตัวมาเลยครับ เต็มตัวของความขมตรงนี้ถือว่า อร่อยในระดับของกาแฟที่เป็นเม็ดของที่เวียดนามเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สวนมะพร้าวครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่อไปนะครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นรถกันนะครับผมตามกันมา โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงตรงที่เป็นที่ขึ้นของเขาเรียกว่าเรือกระด้งนะครับ ที่เขาเรียกว่าสวนมะพร้าวครับนี่ครับต้นมะพร้าวครับ1 2 3 4 5ครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง ตามมาครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มานั่งอยู่กับพี่ที่พาเรา ไปทัวร์ดูตำแหน่งที่เราจะพายไปตรง จุด center ของเรือกระด้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกส่วนหนึ่งของฮอยอันนะครับ แล้วทีนี้ คนณวันนี้ครับก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็ถือว่าแบบคึกคืนนะครับ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ โดยรวม บรรยากาศครับ เย็นสบายนะครับ ถึงแม้มีแดดก็จริงครับ แต่ว่าเย็นมากนะครับ ไม่ร้อนเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ผิวน้ำครับ โอ้ดูครับเขาพายแข่งกันครับ เอาครับ คนพายเหนื่อยเลยครับ คนนั่งไม่เท่าไหร่ครับ สาว Vietnam ครับ สาว Vietnam ครับ เดี๋ยวรอดูสาว Vietnam กับสาวจีนครับ โอ้โหดูพี่เขาพายคล่องมากเลยครับ ไม่มีหมุนเลยนะครับ ดูการพายนะครับ คือไม่ได้เป็นเหมือนพายแจวเหมือนเรือพายแจวนะครับ ถ้าพายแจวมันน่าจะหมุนครับ อันนี้คือพายแบบเป็นลักษณะแบบ เหมือนต้านน้ำอีกทางหนึ่งของใบพายครับ ดูครับ โอ้วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ดูครับมันเป็นวันเสาร์ครับ ดูครับ โอ้โหเต็มเลยนะครับ โอ้โห ทั้งแถบเลยนะครับ โซนนู้นโอ้โหยาวเลยนะครับ มีน้ำลึกด้วยเหรอไม่แน่ใจ ครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสวนมะพร้าวนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเรือกระด้งของฮอยอันนะครับ โหเย็น บรรยากาศดีมากนะครับ เย็นสบายครับ แกพายคล่องมากเลยครับ ดูครับบรรยากาศโดยรอบ สวนมะพร้าว น่ามาสวีทมากครับ ระหว่าง คู่หนุ่มๆสาวๆหรือคู่รักใครที่ ชอบความแปลกใหม่ครับ ถ้ามา Vietnam ครับ ก็ลองมานั่งดูเอาบรรยากาศครับ ไม่มีเมาแน่นอนครับ น้ำนิ่งมากเลยนะครับ
แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป EP ที่ 16 ครับ วัดหลินอึ๋งและเรือกระด้งฮอยอันครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมเมืองฮอยอันนะครับ เมืองมรดกโลกของประเทศ Vietnam นะครับ จะเป็นอย่างไรเพื่อนๆติดตามต่อกันได้ในคลิปต่อไปเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ